พาราไดซ์นะครับ มาเจอสกุชชี่น่ารักมากนะครับ ของญี่ปุ่นเลย นิ่มมาก มีหลายแบบนะ ใครๆมาก็ต้องบีบอย่างนี้ใช่ไหมครับสำหรับสกุชชี่เรา อืมนิ่มจริงๆ อันนี้เป็นไข่ ไม่มีลวดลายเลย อื้อหือนิ่มนิ่ม ไอศครีมก็มี ไอติมน่ารักเนาะ เอาอันนี้ไม่ใช่หรอก อันนี้ก็น่ารักจังเลย สีเขียวก็น่ารัก นี่เผลอๆท่านนึกว่าถ้าไม่อยู่ในถุงนี้หยิบใส่ปากเลยนึกว่าของจริง นิ่มทุกอัน น่ารักทุกอัน โอเค เจอที่ไหนเดี๋ยวมาบอกกันใหม่ สวัสดีครับ